แค่หน้าเพจนี่แหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรอบดึกนะคะ จะมีคนดูไหมนี่ เอาโบทเขาขึ้นดาวโบทไม่ดาวขึ้นมาโบท
อะไร
ไม่ลองไล่ดูว่ามันจะมี อัน ดาวขึ้นบ่ สวัสดีสองคน
อืม สองคน
สวัสดีเราปองไปคำอื่นพอกันอยุที่ร้านเอียงก็ร้านเซิงเอียงบู
เสื้ออีสาน
ร้านเซิงอีสาน บทกี้ชลิตาได้แท็กคุณในโพสต์ ดีมากลูก
ค่าแท็กกับอัน อันอันไล่ละอันสองร้อย เดี๋ยวถ้าว่าอีบอนเขาไม่เกี่ยวอีหยังนี่
อีบอลใด
บอนสลานะมาสั่งอีกแล้ว
จะไปเผาพองสิ
เอา
ตั้งหลายให้มีให้
มาโทษทางผู้ชมสวัสดีผู้ชมเจ็ดคนนะคะ รอบดึกครับพี่น้องร้านกันตายสามยังเปิดบริการนะพี่น้องเนอะ ถ้าอยากกินข้าวกินน้ำก็เชิญนะจ๊ะ
ร้านกันตายแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะ กันตายอีหลี
กันตายสามค่ะ
โอ้ย
มีเด็กเสิร์ฟส่งความค่ะโชว์หน้าเด็กเสิร์ฟดู
ไฟเหลืองแท้
บ่หลับบ่นอนอันนี้นาค่ะ โบ๊ท โบ๊ทแพนด้านะคะสวัสดีเทนนี่นะคะ
ว่ากันแหม
เด็กเสิร์ฟครับพี่น้องค่ะเด็กส่งข่าวค่ะ
จ้า
ค่าบริการนะคะจะมีอัตราค่าส่งนะคะ ถ้าในบ้านพักจะห้าบาทค่ะ ถ้านอกสถานที่ก็สิบห้าบาทยี่สิบบาท ตามระยะทางนะคะที่เรากำหนดไว้ แต่สมาชิกในวงจะรู้
ผัดซีอิ๊วพิเศษกล่องหนึ่ง
นอนนอนเจ๊เอาเลข
ในเมือง
ผัดซีอิ๊วพิเศษบ่ใส่ผักกล่องหนึ่งจ้า
ผู้ใด
อีบอน
เอาให้กินหลายแต่บวช
เนี่ย
มันสิแตกหลายหลายอีผากนี่
เขาใจความเขาบอกบอกมันกี่ขวบมีสู
มาอะไรสุดกับเขามา
มันปุ่มบ่ได้ตัวไม่กี่หลาย
อ่ามืออื่นพอกันที่ค่ะกรุงเทพได้มืออื่นได้ร้านเซิงอีสานนะจ๊ะ พบกับพระเอกนางเอกทั้งใหม่ทั้งเก่าแล้วก็ ตลกสามสาวค่ะ นำทีมงานโดยเอ็มออนนะคะเจเทเจซีค่ะ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจุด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  นี่ไง
เอียง เอียงโบด
เนี่ย จากโมโห
ตามนี้
ขันหอดหาสิบคนสิบอกเรียก อันนี้ฝากเพจเจซีด้วยจ้าฝาก
นะ
กดติดตามกด เข้าไปติดตามเลยเด้อ ไอ้บอลมีดาวบอลเครื่องมึงบอลคือมีดาว
เรื่องข่อยกับบ่มี
มาร์เกอร์
ว่าว่า
นอนดึกแท้
กูไปครับอันนี้กูพาเดินแบบ
ก็รอมาร์กแหละไม่มาสักทีอยู่นี่
ก็เห็นไหมจ้า ไม่หาใคร
ใส่ดาวอีหยัง
บ่มีเห็นบ่
ผัดซีอิ๊วว่าใส่ผักเสียจ้องยังซีฟู้ดน่ะ
บ่มี บ่ใส่ผักบ่ใส่ผัก
ถ้าถึงห้าสิบอ่าคนดูจะบอกหวยนะคะ ถึงบ่ถึงจะว่ากันหูวันที่สิบหกนี่แหละ
อันกำลังต้มอยู่สะไคร้ดาวได้แล้ว ไปเก็บอัน
อายนัดมารอ
เพื่อนเจ้าแจก
ที่บขส
ไป
ขนส่ง
ไปเก็บปุ๋ยบ่อะไรก็เลยโดดพ่อ
สวัสดีตามณีนะคะสวัสดีมาดามตะค่ะ
จ้างสิวแม่ดิ
ผู้บ่าวฟังโค้ง อายคงสิลืมนัดแล้ว
ไม่มีคิวไม่มีแต่ไทยเรา พี่ดิว
นั่งท่าจนสาย
ว่าจำเนาะ
แต่อายบ่มีวี่แวว หลอกน้องให้มานั่งแอว
บัวว่า
ท่าแล้ว เว้าไป ท่าแล้วก็บ่เห็นมา
มึงเห็นพี่เผาไปเปิดหาน้องพันในจันทร์หน่อยนะเนี่ย
ผู้บ่าวหนองคาย จังใดอ้ายจังเฮ็ดได้ นัดกับน้องไว้ ว่าสิพาไปยามยา ไปเบิ่งบั้งไฟผู้ใดนั่นโบส
ของยังว่าของอัน เต๋า
เต้าใด
โอ้บักเต๋าคนร้อยตัวกูจอยอันตาขอบคอมน่ะ
สิทธิโชค มาก่อนแม็ก
เตาลูกซ่าสุเปอร์
คิดถึงแม่เดินทางอย่างกี่เดินทางพรุ่งนี้เช้าค่ะเจอกันเลยนะคะ
เตาลูกเจ้าเลยนะ
ไปเบิ่งบั้งไฟ พญานาคมันออกพรรษา
ซุปเปอร์ลูกซ่าซุปเปอร์เด่น
นั่งให้ในใจทายา เที่ยวมาท่าอายวันคืน มือถืออายปิด น้องโทรติดต่อบ่ได้
อีหยัง
อยากเห็นหน้าสาวโบส สาวโบสไปส่งเขาอยู่
กูลืม
บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด
แป๊บนึง
นั่งให้
เข้าไป
น้ำตาพังยาว เดินทางกรุงเทพขอให้มันมาทุกคนนะแม่จ้า สี่ทุ่มห้าทุ่มทีละ อีหยังเอกหัวเราะอีหยัง เที่ยงคืนอ้ายยังนั่งเจ้า ต้องมาผิดหวังนั่งเศร้า บุญเฮานั้นบ่ฮอดยา อันเอาบ่เป็กติใหญ่สวบ
นี่ดีมันเหลือมาแต่ของสุดเด
อย่าปากอย่าปากคันฮอดห้าสิบคนสิบอกเลข ย่างหิ้วกระเป๋า ขึ้นนั่งขึ้นนอนเดึกเถอะคะขายของอยู่แท็กซี่มิเตอร์ น้ำตาไหลเออผิดหวังโอ้ย <coughs> บ่สมตั้งท่า
อืม
ผู้บ่าวฟังโค้ง เฮ็ดน้องลงให้น้ออายจ้า
มึงออกมาอย่างอีเปียน
นั่งไห้ยังวะถือว่าว่าร้องถือว่าบุญนี่ร้องลงหนาลงหนา <coughs> มื้อพบกับต้มฉบับนะครับพี่น้องค่ะนางเอกหมอลำชำรักค่ะเจซี่ร้องเองค่ะมื้ออื่นค่ะ โอ้ยสิฮอดห้าสิบคนบ่นี่คนคือเบิ่งน้อยแท้ สิได้ถือเลขนำกันว่าคือมันดึกว่ะ
ต้มยำเนี่ย
พ่อนี่เด้ไปเจ็บปูไว้แล้วพ่อโต
ต้มยำเนี่ย ต้มยำ
ร่วม
จะว่าจะไปเจ็บปูใส่เนาะน้ำตกพอดินนั่นหีก็บ่จืน
อร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคน
แท้เด็ด มาและบ่แม่เทย
นะ มาเรียก
เต้ยเพลงหยังเนาะปีนี้เพื่อต้นสตอรี่พูดเลยว่ะ
หัวก็จอนดิ
ลูกไส้ประทาขึ้นรถเดินมากวดปั่นก็เป็นพานเนาะขอพ่อในแม่เขาเลยมาพอด
ผู้ใด กูไป
ไม่ไปประกวดไม่ต้องข้อหนึ่งเลย
บัดเขาเอิ้นกูไปกูคือว่าไปเนี่ยเอา สวัสดีน้องต้นสตอรี่นะคะคิดถึงเขาเหรอต้น
ต้นเทอร์โบ
อุ้ย ยี่สิบคนแล้วเหลืออีกสามสิบคนที่บอกเลข เน้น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 ยังไงยังไงก็ต้องเน้น เน้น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 จากเพลงแม่มันอีผากร้องเป็นผู้ร้องย่อมยากให้ <coughs> ฝากเพลงเน้นเน้นนะจ้า คิดถึงสิเปิดวงจะไปดูอยู่ไม่ต้องมาเด้อ ไม่ต้องมาหาเขานะเขาคิดถึงอยู่
เปียกๆเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไป
จะกินละ อย่าจมอย่าจมเอา ยี่สิบสองคนแล้ว ให้ชมเยอะๆหน่อยนะคะเราจะได้สะสมเวลาไปใช้ในเวลาเพจเราจะได้มีดาวกัน
ปกเอา
เมียนอยู่ใส่เป็นอยู่
กูว่ามันเมียมึงดิ
โอ้ยมีดวงไม่น้อยกว่าเก่าไม่อัน
จะน้อยกูนี่
หนัว
ปากแตกโอ้พ่อนี่
หนัว หนัว
ไม่ข้างเหมือนดังกันเดียวทำไมข้าว
บักคิงหนู บักคิง กินข้าวกับหยัง
ยังไม่รู้
อยากกินไข่ตุ๋นบ่
ไอ้มะขามเปียกไม่ต้องหมักนะครับเดี๋ยวมัน
บักขามเปียกเกลียเคล้าเคล้าน้ำตา
โอ้ใส่
ไม่โอไปนอนหรอติ
ไม่นอนจะได้นางโคโม
อีเลียดหมาเด้อว่าอีจานได้อลูกอีเตอ
เขียว
ผู้ให้เถอะสู
เอาเย่
เน้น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 ยังไงยังไงก็ต้องเน้น
ขายดีจะว่าจานเบิดคนที่จัด
บ่แม่นเจ้าของกินเอง
เพราะมันขี้ข้าหลายถึงว่าอ้างอยู่กัน
คือบ่นอนเจ้
ก็บอกไปเพื่อแม่ว่าแม่สิกินน้ำเนาะ
ผู้ใด
ไปล้างแม่น้ำเป่าล้างน้ำใส่
สามารถ
เออ
กำลังขายของอยู่ค่ะปิดร้านประมาณตีหนึ่งนะคะแล้วก็สิปิดร้าน อันนี้เที่ยงคืนแล้ว เบิดคำสิเว้า พอหูข่าวทางบ้านโทรมา
อืม
กำลังนั่งแต่งหน้า
เจ้าที่นี่
จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ
เล่นโทรศัพท์บ่ได้หลับเลย
ผู้บ่าวเฮา สิเอาเมียมื้ออื่นมื้อฮื้อ
นอนไป
อืม
แม่น อยู่บ่เล่าหรือ
เออ
คือดังเขาเว้าว่า ได้ฟังชัดเจน หัวใจน้องนี่มุ่นปานหำ นางเอกหมอลำหงายต่ำลงบ่เป็นท่า อยู่หลังเวที ส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบท ของการแสดง
เขียว โรงพยาบาล
นั่งฮ้องไห้ ลี้อยู่ใต้เวที อ้ายมาเฮ็ดจั่งซี้ บ่สมน้องนี่ฮักแพง
ขี่จักรยานแต่ว่าผม ที่ชอบซ้อนท้ายยางลงกับว่ามี